ไป บีไป
เมื่อกี้เห็นคนเดินตรงไหน
ทุกคนเมื่อกี้ใครเห็นเขาโดนตรงไหนเมื่อกี้เราส่องอยู่ตรงนี้มันก็ต้องเป็นตรงนี้ดิวะ
ไม่มีแท้งน้ำ
นี่เป็นแทงน้ำนะพี่น่ากลัวนะพี่
น่ากลัวดิ เฮ้ย
เฮ้ยเสียงอะไรวะบี ไปดูดิ ขอกำลังใจด้วยนะครับนะกดไลค์กดแชร์ให้เราหน่อยนะพี่เสียงมาจากข้างในนี้แหละ
เสียงอะไรอ่ะ
เสียงไม่รู้เสียงมาจากในนี้
เฮ้ยอันนี้มันเหมือนเป็นโรงอาหารปะ ใช่ปะหรือว่าไม่ใช่เขาเรียกอะไรวะ
มันก็เป็นไปได้ว่ะเพราะว่ามันเป็นเหมือนห้องโถงอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
มันเป็นเหมือนห้องโถงเฮ้ย บี
เสียง
เชี่ยเสียงอยู่นู่น
เมื่อกี้เสียงอะไรวะ
แล้วมีเสียงอะไรเหมือนมีใครเหมือนมีอะไรไต่ปะวะ
หนูแชร์แล้วไม่ขึ้นผู้แชร์เพราะว่าหนูไม่เปิดสาธารณะหน้าเฟซตัวเองนะ
ใช่ครับใครที่ไม่เห็นผู้แชร์นะหรือแชร์ไม่ได้นะแสดงว่าท่านไม่ได้เปิดสาธารณะนะครับนะ
หลังไหนวะ
ใครแชร์ได้ขอกำลังใจช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราหน่อยนะครับนะ
เมื่อกี้เราได้ยินเสียงหลังไหน แต่หลังต้นเหตุที่เราเจอ
ได้ยินมาจาก หลังที่สองใช่ไหม
หลังนู้น ใช่
เราไปหลังต้นเหตุเลยเราไปหลังต้นเหตุเลย ไปพี่ เราไปหลังไอ้เหี้ยพี่
อะไร
เดี๋ยวก่อนอยู่เฉยอยู่เฉย
อะไร
ใครนั่งวะ
อะไร อะไร
กูเห็นเหมือนมีคนนั่งอยู่
นั่งตรงไหน
เหมือนเด็กนักเรียนนั่งเลย
ไม่มีอ่ะไม่มี
มีดิไอ้เหี้ยเดินมาแล้วพี่
อะไรอ่ะอะไรอ่ะเฮ้ย
มาดิ มา ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย พี่พี่พี่เดี๋ยวก่อนใจเย็น ไอ้เหี้ยเมื่อกี้กูเห็นเหมือนมีอะไรกำลังพุ่งมาหากู
อะไรกูเห็นเลยใครยืนตรงเนี้ย
แล้วเมื่อกี้มีอะไรข้างบนด้วยอ่ะ ไปดูดิ ไป โอ้ยเมื่อกี้มือสั่นเลยอ่ะพี่ เฮ้ย เฮ้ย บีมีเสียงย่ำอยู่มนใจเย็นไปไปไป ไป ไอ้เหี้ยเมื่อกี้เหมือนมีอะไรกำลังพุ่งมาหากูเลยนะเว้ย แล้วหายไปเลยอ่ะ เฮ้ย เบาๆนะ เมื่อกี้นี้ตอนที่เรายืนอยู่ ข้างล่างพี่ เหมือนมีใครนั่งเฮ้ย เสียงอะไรวะ บีเสียงมาจากไหน
ไม่รู้ พยายามฟังอยู่ มันสะเทือนไปหมดเลยอะ
ไอ้เหี้ยพี่มานี่
อะไร
มานี่มานี่
อะไรวะ
มันมีอะไรตามกู ไม่รู้มันเป็นชุดนักเรียนตามกูมา
กูกำลังจะส่องดูตรงนู้นอะไรอะ
พี่เห็นจริง มันเขาตามมา ที่กูเห็นตอนนั่งตรงตั้งแต่แรกแล้วอ่ะ มันเขาเดินขึ้นมาเลยนะเว้ย
เอาเดินขึ้นมาไปไหนอะออกไปดิ
ผมส่องให้พี่ดูทั่วเลยนะเว้ย พี่ดูนะ ห้องนี้ห้องนี้เมื่อกี้เราเข้าไม่มีพี่ ไอ้เหี้ยไปไหนวะ เห็นมาแบบนี้เลยนะเว้ยพี่ช่วยกดแชร์ให้พวกเราหน่อยขอกำลังใจนะพี่นะ เอาแล้วบีมึงจำได้ไหม
อะไร
ก็ตอนที่เราขึ้นมาไอ้เหี้ยมีคนนั่งอยู่มีคนนั่งอยู่
อะไรอะเหี้ย ไหนเล่า
มีคนนั่งอยู่บี
นั่ง
บีมามาถอยมาถอย
ไอ้เหี้ยใครจะบอก
มืออะไรวะ เฮ้ยไอ้เหี้ย มีอะไรจะขวามึงวะ ไอ้เหี้ยบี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 มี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 อะไรยืนอยู่ข้างมึงอะเป็นเด็กนักเรียนเลยกูเห็นชัดเลยว่ามีเด็กเรียนยืนอยู่ข้างมึง ไอ้หนูเอ็งเอ็งสิ้นที่นี่ใช่ไหม
คนในเพจบางคนยังไม่รู้ ไม่ได้ดู TikTok ว่าเราเจออะไรตรงนี้
เล่าไปให้เขาฟังว่าเราเจออะไร
เราขึ้นมา เราไม่รู้ว่าน้องเขาเสียชีวิตเพราะอะไรนะ
เออ
เรารู้แค่คุณครู
ใช่
คุณครูเขาเกิดอุบัติเหตุ
ใช่
แล้วส่วนน้องอ่ะ น่าจะเป็นอันนี้ ก่อนที่เราจะเห็นน้องเขาห้อย เก้าอี้นี้มันล้มก่อน
ใช่
แล้วสักพักเราส่องไป ตัวห้อยอยู่ข้างบน
ที่เราเห็นนะพี่นะเฮ้ย เฮียบี
ไม่มี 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 อันนี้มันแค่สะเทือน น่าจะสะเทือน น่าจะสะเทือน
เฮีย เฮ้ยแล้วบีเฮ้ยเฮ้ยแล้วบีบี กูบอกแล้ว ห้อยแล้ว
ไม่รู้ไอ้เนี่ย
อย่าอย่าบอกนะว่าเขาวนเวียนอะไรที่มัน คนที่ คนที่เขาตายแบบ เขาเรียกว่าฆ่าฆ่าตัวเองหรือว่าปิดตัวเองนะพี่นะเขาอาจจะต้องวนเวียนทำอะไรซ้ำๆอยู่อย่างเดิมนะพี่
เก้าอี้จะล้มตลอด
แล้วเก้าอี้ล้มตลอดแล้วการที่เก้าอี้ล้มเป็นเหมือนการที่เขาแขวนแล้วเหมือนจะปล่อยให้ตัวเอง
ใช่
เหมือนแบบดับตัวเองนะพี่พี่ลองจินตนาการภาพตามผมนะเว้ยตอนนี้ใครเห็น
อันนี้เป็นน้องนักเรียน
บี กูไม่ได้ทำนะเว้ย อะไรวะ
เสียงในห้องนี้ กูได้ยินเสียงห้องนี้
เสียงในห้องนี้บี
กูได้ยินเสียงห้องนี้ น้อง
มึงคุยกับเขาดีๆ
น้องหรือครู
เขาต้องให้เราช่วยอะไรสักอย่าง
คุณครูคะ
เฮีย
ไม่มี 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 ไม่มีนี่กูส่องก่อนเลย ไม่มี
โนโนนายบี
ไอ้เหี้ย
กูบอกแล้ว
ไอ้เหี้ย
เฮีย
ไอ้
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นบีระวังนะเว้ย กลัวว่า
ว้าย
เฮีย
มึงออกมาดิ
บีเฮียขากูบีนะ มองหน้ามึงแล้ว
โอ้ยเหี้ย
เฮีย
กูตกใจ
ไปขึ้นขึ้นดิ
ไอ้ ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
เอ้ย
บีบีบีแล้ว
มึงเหี้ยชิบหาย
มึงไปเหยียบ มึงจำได้ไหมที่มึงไปเหยียบที่เขาอะแล้วมีเสียงออกมา
กูจะเหยียบมึงอีกรอบนึง
เฮ้ย
มึงเข้ามาดิ กูจะเหยียบอีกรอบนึง
มันต้องตายตรงนี้น่าจะเป็นที่ของเขา
อะไร
บี
อะไร
หน้าประตู หน้าประตู เขายืนเหมือนเขายืนมองร่างตัวเองอะ
เฮ้ยเหี้ยมึงตัวเอง อันนึง
ใจเย็นพี่ขอกำลังใจกดไลค์กดแชร์พวกเราด้วยนะ กดไลค์กดแชร์พวกเราหน่อย เก้าอี้ตัวนี้หล่นไม่เลิกเลยนะพี่เหมือนเขาจะยังวนเวียนอยู่ ระวังรูนะเว้ยเฮ้ย
ไอ้สัส
เฮียบีตั้งต่อหน้ากูเลยว่ะ เฮียบี
เสียงอะไรตกใจหมด
เดินเข้าไปห้องก่อนเข้าไปห้องก่อน
อะไรอะไรกูเหมือนได้ยินเสียงนั้นแปะ
ใช่
เสียงอะไร เสียงอะไร
เสียง
เสียงอะไรวะ อะไร
เฮีย
อะไร
มันเขานั่งอยู่ เฮ้ย
ใครนั่ง
เหมือน
น้องนักเรียนเหรอ
ไม่ใช่น้องเรียนแล้วเมื่อกี้กูเห็นเหมือนเป็นน่าจะเป็นคุณครู เป็นเหมือนเป็นผู้หญิงชุดขาว แล้วที่ตัวเขาเหมือนที่กูเห็นนะเหมือนมีรอยเลือดอะ เฮ้ย
ก็นั่นแหละ
พูดไม่ได้นะพี่ขอประทานโทษ
นั่นแหละ นั่นแหละ
เราเจอเขานะพี่
นั่นแหละ
เหมือนเขายังวนเวียนอยู่ที่นี่ แล้วเมื่อกี้ เฮียใครตามมาปะวะ
ใครสอน
เฮ้ย มีอะไรไหมวะ ไอ้เหี้ยเฮ้ย บี บีเฮ้ย บี
โอ๊ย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 ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยพี่ระวัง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 
โอ๊ยเกือบตกบ้านเกือบตกบ้านแล้วไอ้สัส
ระวัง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  ระวัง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  ระวังเราพี่
เกือบแล้ว
บ้านบ้านผุบ้านผุบ้านผุ
โอ้โหเหี้ยนี่เลยไอ้เหี้ย ปึ๊บเลย
มึงเข้าไปห้องนั้นดิ
กูเกือบ
มึงดันเข้าไปห้องนั้นดิกูเห็นเหมือนมีใครยืนอยู่
อะไร
ไป
มันผูกกูเกือบตกบ้านแล้ว
แต่เดินระวังนะพี่มันเป็นผุมากๆเลยนะไม่รู้ว่าเราจะล่วงไปตอนไหนนะสวัสดีพี่เพื่อนทุกท่านนะครับใครเห็นเราแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์พวกเราหน่อยนะพี่นะ พี่แล้วตอนที่กูจะเดินตรงบันไดเมื่อกี้มันเหมือนมีอะไรห้อยหัวอยู่ตรงเนี้ยเว้ย เป็นชุดนักเรียนเลยเป็นเหมือนเด็กที่เราเห็นเลย
เสียงอะไร เสียงอะไร
เสียงอะไรวะ
เสียงอะไรแม่
ไม่รู้เสียงมันอยู่ข้างหลังกู
เอ้ยมันผูอ่ะไอ้ฝั่งนู้น
หัวหัวโอ้ยหัวหัว ไอ้เหี้ยพี่อยู่กับมึงไงอยู่กับมึงถอยมาถอยมาอยู่กับมึง อยู่เฉยนะพี่อยู่เฉยไว้นะ กูไปว้าวไอ้เหี้ยเอ้ยพี่กูไปหามึงไม่ได้แล้ว เขาปิดหน้าปิดหลังกูแล้ว อยู่เฉยนะพี่กูจะไป
ไปก่อนขอตัวรอดก่อน
เฮีย เฮีย เฮ้ย
เอาอีกแล้ว
เอาอีกแล้ววะ
มันผูอีกแล้ว
เฮ้ย หน้าต่าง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 
มันผูอีกแล้ว มันผูอีกแล้ว
กูจะทะลุลงไปตอนไหนก็ไม่รู้
โอ้ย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 ระวังแนทผูผู
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
บีบีบีเสียงเสียงเสียงบีเสียง
ผูนะ
เสียง
ล่วงนะเฮ้ย
ขอประทานโทษนะพี่ โอ้ เฮีย บีมีใครโผล่ออกมา
กลัวเลยเหี้ยกูจะตก
มือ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  มือกูเห็นมือ
มืออะไร มืออะไร
บีข้างหลังมึงข้างหลังมึง เฮีย บี
อะไรอะ
ข้างหน้ามึงนะข้างหน้ามึงบีตรงนั้นแหละที่กูเห็นน่ะก็โผล่หน้ามาจะถึงหน้ามึงอยู่แล้วแล้วบี
อะไรอะ นี่
โอ้ ยเหี้ย
อะไร
โอ้ย
ระวังกู
กูรู้แล้ว
ไอ้เหี้ยตกบ้านนะ
ใจเย็นดันดันดันไป
ตอนตายหวังขา
ลอดใต้หว่างขามึงลอดดูดิ กูส่องเลย โอ้โห เหี้ย
มึงไม่ได้หรอกมึงเห็นปะ
กูไม่ได้ลอดกูยังเห็นเลยกูดูใต้หว่างขามึงเนี่ย โอ้โหน่า
ไอ้สัส
เมื่อกี้ใต้หว่างขามึงเลย พี่ช่วยกันแชร์ให้เราหน่อยพี่ เฮ้ย โอ้
โอ้อะไร
โหเหี้ย
โอ้ อะไร
มึงไปดูห้องนั้นดิ มีอะไรโผล่ออกมาวะ
เหยียบแม่งเลยนี่เหยียบหัวด้วย
มึงไม่เหยียบเดี๋ยวเขาก็ร้องหรอกไอ้เหี้ย
ไม่ร้อง
พี่ขอประทานโทษที่แหกปากโวยวายสถานการณ์ตอนนี้มึงลองไป บีกูบอกแล้ว มึงไปเหยียบเขาอ่ะ
เอาเหรอ มึงนอนอยู่นี่เหรอ
กูบอกแล้ว เขาต้องตายโหงอยู่ที่นี่ เฮ้ย
ไอ้สัส
ไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยมึงตลกแดกแล้วไอ้เหี้ย จ้ายังยัง
ยัง ยังไอ้เหี้ยยัง
อ้ายังยัง
เฮ้ยยังเลยไอ้เหี้ยยังไม่ได้เหยียบเลย
ยัง มั่วที่หายเลย
ไอ้เหี้ยแม่งร้องเองไอ้สัตว์
มึงไปมึงไปเฮ้ย
ฮะ เฮ้ย กูเอง เดี๋ยวก่อน เมื่อกี้มึงยังไม่ทันได้ลงเลยนะเว้ย
เออแม่งเล่นด้วย
หรือเมื่อกี้มึงไปเหยียบ
แม่ง อะไร
เสียงเหี้ยอะไรวะ
อะไร
ว้าวบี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 ไอ้เหี้ย
โอ้ วิเชือกแม่งแกว่ง
โอ้กันตัวหน้าเลยสัตว์ แล้วเก้าอี้ตัวนี้แม่งก็ยังอยู่ เดี๋ยวก่อนตอนเนี้ยกูขอไปตั้งสติก่อนได้ไหมบี
แป๊บนึงโอเคจับถนัดละ
มึงตามกูมาก่อนดิ กูขอตั้งสติก่อน
ทำไมอะ
เฮีย
โอ้เฮียจะตกบันได
มันจะทะลุลงมาปะวะเนี่ย
ทะลุแน่นอน
เฮ้ยเสียงอะไรเดินตามมาบี
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ผมยอมรับว่าผมกลัว
ใจเย็น ใจเย็น
แต่กูก็อยากจะเห็นแล้ววะ
ใจเย็นใจเย็น
บี
อะไร
บี
วิวิรองเท้า
บี ไอ้เหี้ยเด็กนักเรียนบี
ไอ้เหี้ย
เขาตามมา โอ้โห
โอ้ โห
โอ้ย ไอ้บี ไอ้เหี้ยทำไมเหี้ยจังวะไอ้สัตว์
ห้อยคอโชว์หน่อย วิ
เฮ้ยบี
โอ้
หน้าต่าง
ไอ้สัตว์กูไม่ได้เห็นหน้าต่างอย่างเดียว
โอ้โห
เหี้ยอะไรน่ะ อะไรน่ะ
เหี้ยเขาเฮี้ยนขนาดนี้เลยเนี่ย
อะไรน่ะ โอ้ยโอ้โหโอ้โหอุ้ยลกแล้วไอ้เหี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ถอยตั้งหลักตั้งหลัก ตั้งหลักก่อนตั้งหลักตั้งหลักก่อน เฮ้ย เฮ้ยกูเจออะไรวะ
ไม่รู้
บีเดี๋ยวก่อนเขาต้องตายตายอย่างหงตายโหงที่นี่และแม่งวนเวียน
ตายอย่างโห
เหมือนแบบเขาต้องทำอะไรชดใช้เวรใช้กรรมของเขาอยู่ที่เขาต้องวนเวียนอยู่ที่นี่นะพี่
ใช่ ใช่ ไป
กูบอกแล้ว
อะไร
มึงดูดิ
ดูอะไรหุย
โอ้โห
โอ้
โอ้ห้อยเลยห้อยคอมาเลย
แม่ ไม่เอาไป
ไหวนะพี่
ไหว
ไหวนะ
ไหว ไปยังวะ
ฝืนกูฝืนตัวเองก่อน
ไปไปไป
เนี่ยกูกลัวนะเว้ยแต่กูต้องเข้าอ่ะ
ประวัติที่นี่คือมีเด็กนักเรียนผูกคอตุย นะ
แล้ว
บ้านพักครู
บ้านพักครูนะครับพี่เป็นคุณครูที่เสียชีวิตอยู่ที่นี่น่าจะเกิดประสบอุบัติเหตุหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะครับนะแล้วทำให้เขาต้องวนเวียนอยู่ในสถานที่อย่างนี้นะครับไปไหนไม่ได้เหมือนจองจำอยู่ที่ที่เดิมของเขานะพี่
ใช่
ไป เฮ้ย
อะไร
บี
อะไร
ตรงนู้นอะไรอ่ะ ตรงนู้นอ่ะ
ไหนวะ มันคืออะไร
มันคืออะไรวะไปดูดิ เหมือนมีอะไรยืนอยู่อ่ะ
อะไรอ่ะเฮ้ยไม่ไปโรงเรียน
เฮ้ย
โรงเรียนอะไรอ่ะ
อันนี้เป็นเหมือนแบบ เป็นห้องเรียนอ่ะเป็นเหมือนห้องเรียนนะพี่
โรงเรียน โรงเรียน
แล้วที่เราเจอเด็กนักเรียน ที่เขาห้อยอ่ะ
โอ้โห
อย่าบอกนะว่า
นี่แหละ
เฮ้ย
ทุกคนกดแชร์ให้หน่อยนะทุกคน
ไปไป
ขอยอดแชร์หน่อย
ตามมา
เป็นกำลังใจพวกเรานะคะใคร เห็นที่ปักหมุดฝากเพิ่มเพื่อนให้หน่อยนะ
นี่เพื่อน อ่ะตอนนี้นะครับนะใครเห็นผู้ใหญ่ใจดีของเราที่ขึ้นปักหมุดอยู่ช่วยกดถูกใจให้เราหน่อยนะครับนะหรือใครยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์ขอกำลังใจเล็กๆน้อยๆพวกท่านนะครับนะเรามาสถานที่จริงประวัติจริงนะครับนะ
ค่ะ
เรามาเจอเหตุการณ์จริงๆอยากให้ทุกคนขอกำลังใจนะครับนะใครไม่ชอบพี่ไม่เป็นไรพี่ดูเพื่อความบันเทิงนะพี่นะ เดี๋ยวจุดจุดนี้พวกผมรับไว้เองนะครับขอกำลังใจด้วยแค่แค่นี้นะพี่นะไป ค่ำคืนนี้นะเรามียาวๆนะพี่นะเดี๋ยวมีต่อเรื่อยๆนะครับนะไป
มีต่อเพจอีลากไส้นะทุกคนย้ำว่าเพจ
เดี๋ยวมีลากไส้ต่อ
อีลากไส้
ดีมันมีบันไดขึ้นว่ะมันต้องขึ้นแบบนี้นะเว้ย
ใช่
ไปกูก่อนเลยเดี๋ยวกูนำให้ก่อนเลยไป ขึ้นมา มา ไป มา อึ๊บมา พี่ตอนนี้เราขึ้นมาอยู่ข้างบนนะเป็นเหมือนแบบเป็นอาคารห้องเรียนเป็นห้องห้องนะพี่ ฝั่งนู้นมีอะไรวะพี่
เป็นห้องห้อง ฝั่งนู้นมี มีอะไร
เป็นห้องนี้ห้องอะไรวะดูดิ
อุ้ย ไอ้เหี้ยเจอ
อะไร เฮ้ย
อุ้ยแนทแนทอย่าอย่าไม่เอาแนทอย่า
บี เดี๋ยวก่อน
อะไรอะ
เดี๋ยวก่อนนะก่อนกูจะส่องกูขอขอขอดูก่อนว่าหน้าเขาเป็น เฮีย บี มีอะไรมาคว้าจากมือกู มีอะไรมาคว้าจากมือกูบี
กูเห็น
มึงเห็นใช่ไหมมีอะไรมาคว้าจากมือกูอะ
กูเห็น หายไปตรงเนี้ย
แล้วหายไปเลยอะบี
หายไปตรงเนี้ยแนท ไอ้เหี้ยหายไป เดี๋ยวเดี๋ยว เอาเอาหยิบหยิบมาดูดิ
เฮ้ยนี่เจออีกรูปแล้ว
พี่สอง เห็นชื่อป่ะอย่าให้เห็นชื่อนะ
เดี๋ยวขอดูชื่อ เฮ้ยเป็นผู้ชาย ผู้ชายบี กูเห็นเป็นผู้ชายผู้ชาย แล้วใส่ชุดนักเรียนอย่างที่เราเห็นเลยเว้ย เฮ้ยเดี๋ยวมึงดูหน้าเขาดีๆนะเว้ย
มึงอย่า ไอ้เหี้ย
พี่อะไรมึงเป็นอะไรพี่ใจเย็นใจเย็นพี่ บีสตินะเว้ย
แป๊บนึงแป๊บนึง
ระวังระวัง อะไร มึงเป็นอะไร
ครัวแป๊บนึงโอ้ย
มึงเห็นอะไรบอกกูดิ
เฮ้ย
กูกำลังจะบอกเลยว่า หน้าตามันเหมือนกันเลย
เออ
หน้าตา
โอ้
อะไร อ้าวเหี้ย นี่ระวัง
กูไม่รู้
ระวังตกระวังตกระวังตก
กูไม่รู้ กูไม่รู้ กูไม่รู้
โอ้ยบี
ส่องส่อง มึงออกมาดิมึงเดินออกมา
ทำไมมึงเฮี้ยนจังวะ
มึงออกมา อุ้ยอุ้ยเสียง
เฮ้ย
อุ้ย
มามามาแล้วมาแล้วมาแล้วบีบีไอ้เหี้ยมาแล้ว
โอ้ ระวังตก ไปไปไป
มาแล้วมาแล้ว
ไป
นี่ห้องอะไรวะ ไอ้หนูเอ็งคือเด็กคนนี้ใช่หรือไม่
เฮ้ย
บี
เสียงอือ
มึงได้ยินเหมือนที่กูได้ยินใช่ปะ
มีเสียงอือได้ยิน
แล้วเอ็งเป็นอะไรทำไมถึงตายอยู่ที่นี่ กูว่ากูต้องสัมผัสกับเขาได้บ้างอะเพราะว่า หน้าตาเขาเหมือนกันเลย แล้วแต่งตัวเหมือนกัน
มึง กูไม่อยากมองอย่าส่องเลยเว้ย
พี่อ้าว
ไอ้เด็ก
เฮ้ย พี่ มีอะไรมาคว้าจากมือกู
ใคร
กูไม่รู้
มึงออกมา
มึงมีอะไรมาคว้าจากมือกูไป
มึงออกมา มึงออกมา
มึงเฮี้ยนมากเหรอไอ้เหี้ย
โอ๊ยไอ้สัส นะ ไอ้กูจะไม่ไหวกูจะช็อกแล้ว
มึงเฮี้ยนอะไรขนาดนั้น
กูจะช็อก
มึงอยากจะ
โอ้ยนกนก
สติไว้นะ
เฮ้ย ประตูเปิด
ประตูเปิดประตูเปิด
ประตูเปิดใจเย็นๆนะใจเย็น
ใจเย็นๆมึงอย่าโดดหนีหน้าต่างหลบไปเลยสัตว์
ถ้าสติแตกกู โอ้โห กูจะช็อกตรงนี้ดีกว่า
เฮ้ย
ถ้ามึงช็อกกูก็ช็อกนะ
เหมือนกลับมาว่ะ
ใคร
ลูก กูเห็นอยู่ดีก็ลอยเข้ามา เฮ้ย อันนี้เหมือน
เก้าร้อยเก้าสิบเก้าท่านกดแชร์
ใบหน้าเขาหายไปแล้วอะ
มีเสียงมีเสียง มีเสียง
ใบหน้าเขาหายไป
เฮ้ย ไอ้เหี้ย
แล้วที่เราเห็นมันเป็นแบบเหมือนแบบหน้าเขาแบบเละๆอะพี่
หนึ่งพันท่าน
เฮ้ยใคร
ไอ้เหี้ยจะอ้วกเฉยเลยไอ้สัส
ไหวนะพี่
ไหวอยู่ จะอ้วกเฉย
ไป ได้ยินเสียงตรงไหนไปตรงนั้น
ไปจะอ้วกจะอ้วก
อ้า
เอ้ย ไอ้แนท อะไร
มีใครขวางกู ไอ้เหี้ย
กูเห็น ใครดึงมึง
มีมีอะไรขวางกู
ไอ้แนทใครดึงมึง ไอ้แนท
เฮ้ยมึงต้องการเชี่ยอะไรวะ มึงใช่ไหมที่เสียชีวิตอยู่ที่เนี่ยและนี่คือลูกมึงใช่ไหม
เฮ้ยเสียงอื้ออีกแล้ว
กูว่าใช่ กูว่าใช่เขา แล้วมึงต้องการอะไร
หนึ่งพันท่าน หนึ่งพันท่านกดแชร์หน่อย
มึงต้องการอะไรจากกู
จะช็อกอะไร ไม่ไป กูไม่ไป
อะไรบี มึงเป็นอะไร
ไม่ไปอ่ะ
ใครไปไหน
ไม่เอา
บีใจเย็นๆกูอยู่นี่กูอยู่นี่กูอยู่นี่
ไม่เอาอ่ะ
มึงได้ยินอะไร
กูกูได้ยินเสียงอ่ะ
ใช่น้องเขาใช่ไหมน้องเขาใช่ไหม
กูได้ยินเสียงผู้ชายอ่ะ
ไอ้หนู อย่าให้กูต้องร้ายนะเว้ย
กูได้ยินเสียงผู้ชายจริงๆอ่ะ
กูมาดีๆกูขอดีๆ บีตู้ตู้ตู้ขยับ บี
กูจะกูกูจะตีแตกแล้ว
เสียงเหมือนอยู่ในเสียงเหมือนเหมือนได้ยินเสียงมาจากตู้อะ
มึงเข้าไปดู ไม่ออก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 แน่
ออกไปไหน กูได้ยินเสียงในตู้เฮ้ย บีเสียงอะไรอ่ะ
ไม่ใช่
บีอย่าบอกนะว่า
ไม่รู้
คุณคุณครูเข้ามา
ดู
กูได้ยินเสียงมาจากข้างใน กูได้ยินเสียงมาจากข้างในเลย ในตู้มีอะไรไหมบี อะไร เป็นอะไรบีใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็น ใจเย็นๆบีบีใจเย็นๆอย่ามานี่เป็นอะไรมึงเป็นอะไร มึงเห็นอะไร ไอ้เหี้ยนะจริงมึงออกมาดิ มึงออกมาดิ เฮ้ยมันมาแล้ว
ใครกันไอ้ มีคนยืนอยู่หน้าประตู
ใครวะ ไอ้เหี้ย
โอ้ยโทรศัพท์ร่วงไอ้โทรศัพท์ร่วง
เอ้ย เอ้ย แข็งไว้สติสติ มันทำเหี้ยอะไรเราไม่ได้หรอก มึงก็ทำได้แค่นี้เหรอวะ ไอ้เหี้ยเฮ้ยโอ้ โห ไอ้เหี้ย
ไอ้ตู้ตู้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
กูหนีเรื่องนี้ได้ไหม
นะโมตัสสะท้าวเวสสุวรรณโน มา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 ท้าวเวสสุวรรณโน พุ่งมาวะ
ไม่เอาไม่เอา
เหี้ย มึงต้องการอะไรวะมึงอยากได้อะไรวะ กูไปทำอะไรให้พวกมึงวะ ถ้านี่ลูกมึงจริงๆนะเว้ยเหี้ยกูจะขยี้อย่างนี้เลยสัตว์
แม่ไม่เอา ไม่เอา
กูจะขยี้มึงให้เละเลยไอ้เหี้ย
มือสั่นแล้วแล้ว ไม่เอามา
บีบีบีตู้มันเริ่มมาขยับมาใกล้แล้ววะ ไอ้เหี้ยตู้ขยับมาใกล้แล้ว บีมึงใจเย็นๆดิไอ้เหี้ย กูจะหลุดแล้วเนี่ย เฮ้ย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 เขามาเริ่มมาแล้วว่ะ ฮะไหวไหม ไหวไหม แข็งแข็งไว้สติ มันเริ่มขยับเข้ามาแล้วไอ้เชี่ยตู้เนี่ย บีใจเย็นไว้นะแข็งไว้นะแข็งไว้นะ เฮียมันก็ไม่มีอะไรนี่หว่าไอ้ตู้
อ้วก
มีข้างหลังมึง
อะไร
เฮ้ยเฮีย เฮ้ย เมื่อกี้มีอะไรยืนอยู่กับมึงอะบี เมื่อกี้มีอะไรยืนอยู่กับมึง
ไม่มีแล้วอ้วก แล้วอ้วก
ไปบีไปไม่ไหวกูว่าถอยว่ะลุกลุกลุกไป
ไหว
วิ่งถอยถอยไปไปออกไปตั้งหลักก่อนไหวกูรู้ไหวไปตั้งหลักก่อน
ก่อนพอ พอ
ที่นี่มันเริ่มแรงขึ้นแล้ว
พอจากห้องนี้ก่อน
ออกไปตั้งหลักก่อน ไป พี่เพื่อนนะครับนะ เฮ้ยเสียงเหมือนมีเสียงตามมา โอ้ เฮียมึงยังนั่งอย่างนี้ไม่ได้แล้วบีลุกบีลุก บีลุกดิเฮียบี มันเขาตามมาแล้วบี พี่บีไม่ไหว บีจะอ้วกแล้วเหมือนเขายังตามเราอยู่อะพี่
ไหวอยู่นิดนึง
ไหวนะ
แนทเป็นอะไร
นักเรียนนักเรียนอยู่กับมึง
แนท
นักเรียนอยู่กับมึงเมื่อกี้ กูที่กูย่ำรูปเขาไปไง มึงออกมาหากูดิวะ ฮะมึงออกมา
เฮ้ยกูไม่ออกอ่ะ
มึงอยู่
ไม่เอา
มึงแน่จริงมึงออกมาดิวะไอ้เหี้ย
เฮ้ย
โอ้ ไอ้เหี้ยกูทิ้งไม่ได้กูทิ้งไม่ได้
ไปไป
กูทิ้งไม่ได้ถอย เหมือนเขาตามเราอยู่เอ้ยเฮียมาแล้วพี่พี่พี่อย่าวิ่งอย่าวิ่งอย่าวิ่ง แข็งไว้นะแข็งไว้นะ รวบรวมสติตัวเอง ขอประทานโทษด้วยนะพี่นะที่ผมโวยวายนะพี่สถานการณ์ต่อจากนี้ไปพวกเราไม่รู้ว่าเจออะไรอยู่แล้วสิ่งที่เราเจออยู่ข้างหน้านี้พี่ คือประวัติที่เราเล่ากันเรื่องจริงอยู่ที่นี่และเขาเสียชีวิตอยู่ที่นี่เขาวนเวียนอยู่ เฮ้ย โอ้ย
เสียงอะไร
คุณครู
เสียงตรงไหน
ข้างหลังมึง เขาได้ยินเสียงเหมือนในตู้อะ
ไม่เห็นมีเลย มาใจเย็นกูบอกแล้วถ้ามึงสติแตกกูจะไม่ไหวกูพยายามมีสติอยู่
โอเคโอเคโอเค จับมือจับมือกู อะไร อะไรบี
มือ
มือใคร
จากข้างใน
เฮียมาดิ บี ว้าวว้าวเฮีย
อะไร อะไร
ข้างมึง
ข้างกูทำไม
ข้างมึง
ทำไมอะ
เมื่อกี้
ทำไม
โอ้ยเฮียแล้วก็ข้างหลังกูอีกอ่ะ
กูเห็นในตู้ ในตู้มือมือจากในตู้
มือในตู้ตอนแรกกูแบบไม่เพียไอ้เหี้ยบีบีถอยถอยถอยไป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 ในตู้เป็นคุณครู คุณครูผู้หญิง
ไม่ใช่นักเรียน
ใคร
กูเห็นนักเรียน
แต่กูเห็นเป็นคุณครูผู้หญิง
กูเห็นนักเรียน
เฮ้ยกูเห็นคุณครูผู้หญิงจริงนะเว้ย
กูเห็นนักเรียน
แล้วเหมือนมีเลือดเต็มไปหมดเลยอ่ะ
กูเห็นนักเรียนอยู่ในตู้ นักเรียนอยู่ใน
มึงคือใครวะ
นักเรียน
แล้วที่นี่พี่ ไป
ประตูขยับ
ประตู ประตูพี่ประตูขยับพี่ ประตูขยับ บีระวังนะเว้ย ที่นี่อันตราย เฮ้ยมือมือ มือจากขวามึง มีมือจากขวามึง ไอ้รูปนักเรียนนั้นอยู่ไหนวะ ขย้ำแม่งเลย
อยู่ตรงตู้เยอะเลย อยู่ตรงตู้เยอะ
โอ้ โหเขาโผล่หน้าออกมาแล้วอะ แล้วเมื่อกี้เหมือนมีมืออะไรจะจับมึงด้วยอะ บีคือตอนนี้ทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะพี่ เปลี่ยนเพจไปบีถอยไปตั้งหลักก่อนตั้งหลักก่อนไปไปไปทุกคนเดี๋ยวขอให้บีถอยก่อนนะเฮ้ย เสียงอะไรวะ
กูลงไม่ได้
ลงได้ไหม
กูลงไม่ได้
ไป ไปเลยไอ้เหี้ยรอกูด้วยดิ อ้าอ้าไอ้เหี้ยรอกูด้วยบีบี อ้า ไอ้เหี้ยนักเรียนตามกูนักเรียนตามกูบีเหี้ยไอ้สัตว์กูจะขย้ำแม่งเลยไอ้สัตว์เอ้ย เดี๋ยวรอกูแป๊บนึง เดี๋ยวกูมาใหม่กูมาใหม่ไปเปลี่ยนเพจพี่เปลี่ยนเพจเรารับชมกันต่อนะพี่นะเรายังไม่จบเพียงแค่เท่านี้นะพี่ เดี๋ยวเคลื่อนย้ายไปที่เพจอีลากไส้นะครับนะ